เดี๋ยวแม่ไปทำงานนะ มาใหม่เฝ้าบ้านนะ อยู่เป็นเพื่อนน้องอายนะ รู้เปล่า นะ แม่ไปทำงานก่อน เฮ้ย แม่ไปทำงานก่อน นะ แม่ไปทำงานก่อน ส่งขึ้นรถเหรอ ฮะ ส่งขึ้นรถเหรอ ไปแม่ไปทำงานแล้วนะ รู้เปล่า อยู่เป็นเพื่อนน้องเฝ้าบ้านให้แม่ด้วยนะ